บ๊ายบายหน่อยครับผม flight DD 8310เนาะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับคือ boarding time จัดการได้คือแบบเป๊ะมากทุกคนช่วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปลงกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสจ๊วตแขกรีวิว วันนี้นะฮะเควินเคอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะครั้งที่แล้วเควินได้รีวิวของสายการบินเอเชียไปแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวสายการบินของคนไทยบ้างนะครับ สายการบินนกแอร์นั่นเองนะครับ กับ flight DD 8310นะครับ ซึ่งจะเดินทางจากดอนเมืองไปยังเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพี่ๆแอร์ของนกแอร์นั้นจะยิ้มน่ารักหรือเปล่า จริงๆ เราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเควินเป็นคนที่ชอบสะสม boarding pass นะครับ ไป print boarding pass ที่เคาน์เตอร์เช็คอินก่อนนะครับผม DD 8310นะครับ เช็คอินที่ row number 14 กับ 15 นะครับทุกคน โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ สวัสดีครับ เชียงใหม่อะครับผมขอ print boarding pass กิมมิคของนกแอร์นะครับทุกคนก็คือจะมีน้ำขวดเล็กนะครับที่เควินชอบขึ้นเพราะว่าเขาจะแจกน้ำขวดเล็ก ๆ นะครับ คือขวดน่ารักมาก บนดอนเมืองก็คือถือว่ายังคึกคักอยู่นะครับ ก็คนไทยก็สามารถเดินทางในประเทศโดยเฉพาะดอนเมืองเนาะก็จะมีหลากหลายสายการบินมากที่operate อยู่นะส่วนอาคารระหว่างประเทศนะคือเงียบกริบเลย เมื่อกี้เควินเดินผ่านคือแบบกลัวผีหลอกมากนะครับทุกคน และแล้วทุกคนเราก็เหมา Krispy Kreme มาทั้งหมดอยู่4ล้าน เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเอาขึ้นเครื่องได้ไหมครับผม เรามาอยู่บนเครื่องเรียบร้อยนะครับ ที่นั่งของเราเป็น 43 อยู่ตรง aisle seat นะครับ วันนี้นกแอร์บินกับ Boeing 737-800 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่ยอดฮิตมาก ระหว่าง Airbus กับ 737-800 เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ บรรจุผู้โดยสารได้เท่าๆกัน แต่ตอนเควินเป็นลูกเรือก็คือไม่สามารถบินเครื่องนี้ได้เนาะเพราะว่าที่สายของเควินก็คือไม่มีนะครับผม seat ค่อนข้างกว้างนะครับ ทุกคนก็คือขายังไม่ถึงเลย นอกจากนั้นเขาก็มีนิตยสารให้ด้วยนะครับ ระหว่าง boarding นะครับ หน้าที่ของลูกเรือหลักๆ ก็คือต้องช่วยผู้โดยสารในการ boarding นะครับ ให้เร็วที่สุด เพราะว่าแต่ละสายการบินก็จะต้องมีเวลา boarding ที่จำกัดนะครับ ขออนุญาตนะครับ senior cabin crew อยู่ไหมครับ ด้านหลังเหรอครับใช่ครับผม มาจากช่องรีวิวแอร์สจ๊วตนะครับ เป็น ex crew เหมือนกันครับ
ที่ไหนคะ
กาตาร์ครับผม ใช่ อะไรนะผม ออกมาแล้วครับผมเขาให้กลับบ้าน อยากถ่ายรูปรวมได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปข้างหลัง เนาะได้ครับผม สวัสดีครับท่านไหนคือ senior cabin crew ครับ สวัสดีครับ มาจากช่องสจ๊วตแขกรีวิวนะครับ วันนี้ขอชื่นชมทีมนี้มาก boarding time เร็วมาก ครับผมขอบคุณมากขอถ่ายรูปรวมได้ไหมเดี๋ยวเอาลงเพจแล้วเดี๋ยวเป็น <laughs> ใส่แมสใส่แมสก่อน bye bye หน่อยครับผม flight DD 8310เนาะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับ พี่ๆทีมนี้น่ารักมากครับผมก็สามารถออกก่อนเวลาได้เลยอ่ะ คือ boarding time จัดการได้คือแบบเป๊ะมากทุกคนช่วยกันนะครับผม ตอนนี้เควินถึงเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ก็เชียงใหม่บรรยากาศดีมากนะครับ ไว้ใครว่างๆก็มาเที่ยวนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ